ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน รีวิวตอนที่หนึ่งร้อยแปด ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่หวังหลินได้ต่อสู้กับศิษย์พี่เฉินเต้า ทั้งคู่ก็ได้รับบาดเจ็บ แต่หวังหลินนั้นก็รีบยอมรับความพ่ายแพ้ก่อน เพราะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นศิษย์หลักตอนนี้ เฉินเต้าเองก็รู้สึกโล่งใจ และสูดหายใจเข้าลึก แล้วเอ่ยขึ้นว่าศิษย์น้องเจ็ด เจ้าไม่ธรรมดาจริงๆ เหตุการณ์จะดำเนินไปเป็นเช่นไร มาติดตามรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับ พลันสิ้นเสียงพูด ผู้เฒ่าเทียนหยุนก็ได้เอ่ยขึ้นว่า เอาละพอแค่นี้ก่อน เฉินเต้าเจ้าเป็นฝ่ายชนะ ผู้เฒ่าเทียนหยุนได้มอบผลึกคริสตัลสีม่วงให้แก่เฉินเต้า และก็เอ่ยขึ้นว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เจ้าได้รับตำแหน่งเป็นศิษย์สายตรง ดังนั้นเจ้าค่อยๆเข้าใจมันด้วยตัวเองให้ดีๆ เฉินเต้าโค้งคำนับอาจารย์ด้วยความเคารพ จากนั้นผู้เฒ่าเทียนหยุนก็ได้เอ่ยขึ้นว่า วันเกิดหมื่นปีของข้าก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบคุณลูกศิษย์และสหายทุกท่าน ถ้าใครมีเวลาว่าง ก็พักที่นี่ต่อได้เลยสักสองสามวัน หรือจะหารือ พูดคุยกันเรื่องเต่าได้ข้าก็ไม่ว่า จากนั้นผู้เฒ่าเทียนหยุนก็ชำเลืองสายตาหันไปมองทางหวังหลิน และเอ่ยขึ้นว่า หวังหลินเจ้าตามข้ามานี่ ไปสักการะวิญญาณบรรพชนกับข้า หลังจากนั้นข้าก็จะสอนวิชาต้องห้ามให้กับเจ้า และยกสมบัติช่วยชีวิตชิ้นหนึ่งให้ จากนั้นเจ้าก็ถือได้ว่าเป็นศิษย์ของข้าอย่างแท้จริง หวังหลินโค้งคำนับผู้เฒ่าด้วยความเคารพ พร้อมกับแสงในดวงตาพลันสว่างขึ้น วิชาต้องห้ามหรือ มีเพียงศิษย์ที่แท้จริงเท่านั้น ถึงจะศึกษาวิชานี้ได้ และต้องไปสักการะวิญญาณของท่านบรรพชน นี่เป็นโอกาสที่ดียิ่งนัก ที่หลายๆหมื่นคนต่างใฝ่หา จากนั้นผู้เฒ่าเทียนหยุนก็ได้ห่อหุ้มลูกแก้วสีรุ้ง พาหวังหลินเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นภูเขาและเป็นหิมะปกคลุมเป็นจำนวนมาก ผู้เฒ่าเอ่ยถามหวังหลินขึ้นว่า เจ้าคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง หวังหลินตอบแบบทันท่วงทีว่า ที่นี่มันมีกลิ่นอายแห่งความเย็นรุนแรงมาก และเหมาะเป็นสถานที่ที่ดีในการฝึกบ่มเพาะ พลังของความเย็นหยินท่านอาจารย์ ผู้เฒ่าเทียนหยุนเผยรอยยิ้มบางๆ พยายามทดสอบหวังหลินหลายๆอย่าง แต่หวังหลินนั้นก็ผ่านมันไปด้วยดี ความแข็งแกร่งทางจิตใจของเด็กคนนี้ ช่างเหนือกว่าคนอื่นๆไปไกลมากนัก ผู้เฒ่าเอ่ยขึ้นแบบมีเลสไนหลังจากหวังหลินได้ผ่านการทดสอบด่านต่างๆในการมองผ่านทะลุภูเขาที่ตู่ซื่อได้หยดเลือดและซ่อนมันเอาไว้ ซึ่งหวังหลินมีจิตใจที่แข็งแกร่งนั้นได้มาจากความทรงจำโบราณของตู่ซื่อด้วย เขามองเห็นสมบัติที่ตู่ซื่อได้หล่อหลอมมันเอาไว้ สมบัติชนิดนี้คือตรีศูล ตู่ซื่อค้นคว้ามันถึงเก้าครั้ง ใช้วัตถุดิบไปเป็นจำนวนมาก จนในที่สุดก็หล่อหลอมมันจนสำเร็จ หวังหลินพยายามจะไม่คิดมันมากนัก และลบความคิดภาพเรื่องภูเขาเป็นตรีศูล และบอกว่ามันคือภูเขาของปลอม เพื่อหลบเลี่ยงผู้เฒ่าเทียนหยุนให้ได้ อย่างไรก็ตาม ด้วยระดับบ่มเพาะของเทียนหยุนนั้น สูงส่งเทียมฟ้าสวรรค์ เรื่องบางเรื่องไม่อาจจะปกปิดเขาได้ หวังหลินจึงต้องยอมลบภาพความคิดนั้นออกไป แต่ทันใดนั้นเอง หวังหลินก็ได้มาถึงตีนภูเขาขั้นบันได และก็มีเสียงดังมาจากยอดภูเขา ดังเอ่ยขึ้นว่าอาจารย์จะรอเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าจงผ่านด่านแล้วขึ้นมาหาข้าเจ้าจะไม่สามารถใช้เคลื่อนที่พริบตาได้ถ้าเจ้าผ่านมันได้เร็วเท่าไหร่เจ้าก็จะได้รางวัลที่ดีมากขึ้นเท่านั้นก้าวเดินร้อยก้าวมันอาจจะไม่ยากสำหรับระดับบ่มเพาะของเจ้าแต่ถ้าก้าวขึ้นสู่ยอดภูเขานั้นก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเจ้าแล้วหวังหลินเงยหน้าขึ้นและมองไปยังยอดภูเขาสีขาวพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหิมะจำนวนมากหลังจากถอนสายตาหวังหลินก็ไม่ได้ขึ้นภูเขาไปในทันทีเขาฝึกสมาธิให้สงบนิ่งก่อนจะก้าวย่างขึ้นไปหลังจากนั้นก็เริ่มเดินก้าวย่างมันขึ้นไปทีละก้าวสายลมอันหนาวเหน็บและหิมะเย็นบาดลึกเข้าไปถึงกระดูกแต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรต่อหวังหลินได้เวลาค่อยๆผ่านมันไปอย่างช้าๆขณะที่กำลังจะเข้าใกล้ที่จะถึงยอดนั้นกลิ่นอายอันเยือกเย็นก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นมันรุนแรงขึ้นเพิ่มขึ้นอีกและเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและถูกแรงกดทับอย่างหนักหน่วงแสงรอบตัวหวังหลินมันส่องสว่างขึ้นเมื่อเขาอยู่ห่างจากจุดยอดเพียงร้อยเก้าหวังหลินหยุดลงและไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อหิมะเย็นเริ่มเกาะตัวตามร่างกายรัศมีเยือกเย็นแล่นผ่านบนร่างกายของหวังหลินลงลึกไปรับรู้ได้ถึงวิญญาณดั้งเดิมรัศมีเยือกเย็นนี้มันไม่ได้หนาวไปกว่าหัวใจของเขามันก็มิอาจจะแช่แข็งวิญญาณดั้งเดิมของเขาได้หวังหลินเงยหน้าหันไปมองที่จุดบนยอดภูเขานั้นที่มีชื่อเรียกว่าดินแดนแห่งทวยเทพที่ล่มสลายหวังหลินได้ก้าวย่างเข้ามาในเขตทวยเทพแล้วเขาประทับตราฝ่าเท้าลงบนกลางภูเขาอีกครั้งและเดินก้าวย่างทีละก้าวด้วยแรงกดทับสูงที่หวังหลินยังทนอยู่ได้เป็นเพราะความเย็นชาในจิตใจของเขาความหนาวเย็นในใจของเขานั้นมันไม่หลอมละลายจึงทำให้เขาไม่ยอมอ่อนข้อต่อสิ่งใดหัวใจของเขาเย็นเฉียบดังนั้นจึงไม่มีความเย็นใดๆในโลกนี้ไม่สามารถให้เขาหยุดเดินได้หวังหลินเริ่มปลดปล่อยกลิ่นอายความเย็นของตัวเองออกมามันกระจายราวเหมือนกับหิมะบริเวณรอบๆผู้เฒ่าเทียนหยุนยืนดูบนยอดหอคอยเขามองหวังหลินที่กำลังก้าวย่างมาหาบนยอดภูเขาทีละก้าวจู่ๆดวงตาของเขาก็เปล่งประกายขึ้นในขณะที่กำลังจ้องมองหวังหลินอยู่นั้นเดิมทีแล้วผู้เฒ่าเทียนหยุนคิดแค่เพียงว่าหวังหลินคงจะไม่สามารถก้าวย่างเข้ามาได้ในดินแดนทวยเทพที่ล่มสลายแห่งนี้และคิดว่าคงจะก้าวเดินได้อีกสักสิบเก้าและหยุดเพียงเท่านั้นเพราะสิบเก้าย่างนี้มันคือขีดข้อจำกัดของเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางและระดับปลายแล้วหากหวังหลินสามารถทำมันได้เช่นนั้นข้าก็จะพาเขามาที่หอคอยแห่งนี้เพื่อสอนวิชาต้องห้ามแก่เขาแต่ตอนนี้หวังหลินได้ย่างก้าวขึ้นมาบันไดที่ขั้นยี่สิบแล้วยิ่งทำให้ผู้เฒ่ายิ่งตกใจเข้าไปใหญ่นี่เทียบเท่ากับระดับขั้นเทวะที่ต้องทำได้แต่หวังหลินเป็นเพียงขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางเท่านั้นถ้าเขาก้าวย่างอีกสองขั้นเป็นชั้นที่ยี่สิบสองวิญญาณดั้งเดิมของเขาจะต้องถูกแช่แข็งเป็นแน่แม้เทียนหยุนจะมีจิตใจแข็งแกร่งแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเห็นหวังหลินมาถึงขั้นนี้ได้เขารู้สึกตื่นเต้นและตกใจในเวลาเดียวกันพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่าเด็กคนนี้ช่างจิตใจบริสุทธิ์เขากำลังที่จะชำระล้างเพื่อฝึกฝนเทพฝึกฝนสัจธรรมและฝึกฝนเต๋าเด็กคนนี้เหมือนเขาจะได้รับความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างจิตใจของเขานั้นเยือกเย็นจนไม่รับรู้ว่าข้างนอกนั้นจะเหน็บหนาวเย็นสักแค่ไหน จิตใจของเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเขาใช้สภาวะแบบนี้จึงสามารถก้าวย่างมาได้ขั้นยี่สิบเอ็ดอาจารย์ประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆหวังหลินถ้าหากเจ้าฝึกบ่มเพาะอีกสักหมื่นปีข้าก็อยากรู้นักว่าเจ้าจะสามารถบรรลุสามขอบเขตทลายสวรรค์ได้หรือไม่หวังหลินก็ก้าวย่างมาขั้นที่ยี่สิบเอ็ดแล้วร่างกายตอนนี้แข็งค้างราวกับน้ำแข็งจู่ๆท้องฟ้าพลันเปลี่ยนสีม้วนคัมภีร์ยักษ์ก็ถูกเปิดขึ้นวัฏจักรแห่งชีวิตและความตายนี่คือม้วนคัมภีร์ยักษ์ที่โหดเหี้ยมที่สุดที่ดำรงอยู่ที่ข้าได้เคยเห็นมาก่อนเทียนหยุนเอ่ยขึ้นขณะที่กำลังจ้องมองหวังหลินสายตาของเขานั้นมีเรืองแสงสีทองเหมือนมีนัยยะอะไรแบบแฝงตอนนั้นซุนหยุนสามารถก้าวย่างได้ยี่สิบหกขั้นด้วยขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายหวังหลินข้าอยากรู้นักว่าเจ้าจะสามารถก้าวย่างได้อีกกี่ขั้นหวังหลินยังคงไม่ย่อท้อและมองไปที่ยอดภูเขาจากนั้นก็เริ่มขยับเท้าและก้าวไปอีกขั้นแต่ทว่าในการก้าวครั้งนี้มันเป็นอะไรที่เกินคาดหวังของหวังหลินเขาก้าวย่างแบบต่อเนื่องหวังหลินก้าวย่างหนึ่งและสองก้าวย่างที่สามและสี่และก็ก้าวย่างที่ห้าหวังหลินเดินก้าวย่างถึงห้าขั้นรวดอีกขั้นเดียวหวังหลินก็จะสามารถแซงหน้าซุนหยุนที่ยี่สิบหกขั้นได้เขาก้าวไปห้าก้าวในครั้งเดียวและทุกๆก้าวนั้นจะทำให้เกิดเสียงระเบิดตุ้มดังสะเทือนจากภูเขาอีกเพียงก้าวเดียวยี่สิบเจ็ดก้าวหวังหลินกัดฟันสู้พลังปราณสวรรค์เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องม้วนคัมภีร์แห่งชีวิตและความตายก็ได้ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งมันกำลังลอยอยู่เหนือศีรษะของหวังหลินและค่อยๆจมหายเข้าไปรวมกับวิญญาณดั้งเดิมอย่างสมบูรณ์ชั่วขณะนั้นรัศมีสั่นสะท้านออกมาจากร่างกายของหวังหลินมันคือเขตแดนที่รู้แจ้งบรรลุขั้นตัดวิญญาณรวมเข้ากับร่างกายขั้นตัดวิญญาณระดับต้นกลางและปลายทำให้ร่างมนุษย์นั้นได้กลายเป็นร่างเทพได้อย่างสมบูรณ์หรือจะเรียกว่าการบรรลุขั้นแปลงวิญญาณทั้งคนและเขตแดนรวมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบหวังหลินหันมาพร้อมกับจะก้าวเดินหน้าอีกห้าก้าวที่ผ่านมานี้มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นมหาศาลโดยไม่คิดจะหวนกลับคืนจริงๆยี่สิบสองขั้นนี้มันก็เกินขีดจำกัดของหวังหลินแล้วโชคดีที่เขตแดนนั้นมันบรรลุยกระดับขั้นขึ้นมาพอดีช่วยให้ข้านั้นได้ก้าวเดินต่อไปได้อีกเทียนหยุนที่จ้องมองอยู่นั้นถึงกับขั้นตกตะลึงนี่มันอะไรนี่เขตแดนเข้าสู่ร่างกายหรือเป็นไปได้เยี่ยงไรเทียนหยุนสูดหายใจเข้าลึกๆและก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้าเด็กบ้านี่มีหวังจะบรรลุขั้นเทวะภายในร้อยปีเป็นแน่จากนั้นหวังหลินก็ก้าวย่างขั้นที่ยี่สิบเจ็ดได้สำเร็จยี่สิบเจ็ดก้าวข้ารู้สึกว่าข้าไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆหวังหลินเอ่ยขึ้นพร้อมกับใบหน้าที่อ่อนแรงหากข้าก้าวขั้นยี่สิบแปดระดับบ่มเพาะทั้งหมดจะหายไปและวิญญาณดั้งเดิมของข้าคงแตกสลายจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาว่าหวังหลินขึ้นมาหาข้าเสียงของผู้เฒ่าเทียนหยุนดังออกมาจากยอดหอคอยด้านบนสุดหวังหลินเข้ามาถึงโค้งคำนับด้วยความเคารพเจ้าเดินมาได้ถึงยี่สิบเจ็ดขั้นนับว่านอกเหนืออย่างที่ข้าคาดคิดไว้เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆหวังหลินจงคุกเข่าฟังคำสั่งวันนี้ข้าเทียนหยุนยอมรับหวังหลินเป็นศิษย์ลำดับเจ็ดของกองกำลังสีม่วง ภายใต้สีทั้งเก้าของกองทัพเสียงดังเปล่าประกาศดังออกไปทั่วทุกกองกำลังของสำนักชะตาสวรรค์หวังหลินเจ้าจะกลายเป็นศิษย์ของข้าทำตามกฎของสำนักเจ้าจะต้องไม่ทรยศต่อสำนักชะตาสวรรค์มุ่งเน้นการฝึกฝนเดินบนเส้นทางแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่เจ้าจงตอบรับข้าหวังหลินครุ่นคิดไปชั่วขณะและก็เอ่ยขึ้นว่าข้าหวังหลินตราบใดที่อาจารย์ไม่หักหลังข้าข้าจะไม่เนรคุณอาจารย์ตราบใดที่สำนักชะตาสวรรค์ไม่หักหลังข้าข้าจะไม่ทรยศสำนักชะตาสวรรค์นี่คือคำสาบานของข้าหวังหลินนั้นผู้เฒ่าเทียนหยุนก็ได้เปิดมิติห้วงอากาศรอยแยกท้องฟ้าทั้งมวลร้องลั่นสั่นสะท้านจู่ๆแท่นเจ็ดสีรุ้งขนาดยักษ์ก็ค่อยๆลอยร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้ามันตกลงสู่พื้นทำให้เกิดชิ้นส่วนกระจัดกระจายออกมาเป็นแผ่นจารึกสีรุ้งแบบนับไม่ถ้วนในขณะนั้นผู้เฒ่าเทียนหยุนก็สะบัดแขนขึ้นเรียกแผ่นจารึกลอยเข้ามาอยู่ในมือผู้เฒ่าเทียนหยุนกำลังจะใช้มันแกะสลักเป็นบางสิ่งบางอย่างลงในแผ่นจารึกผู้เฒ่ากำลังสลักชื่อของหวังหลินลงบนแผ่นของจารึกสีรุ้งจากนั้นก็ได้ทำการเผาไหม้มันให้กลายเป็นเพลิงพลังงานสีม่วงลอยกลับคืนเข้าไปอยู่ในแท่นเจ็ดสีรุ้งขนาดยักษ์นั้นเป็นขั้นตอนการรับสิทธิ์อันเสร็จสมบูรณ์เอาละหวังหลินตอนนี้ข้าจะสอนวิชาต้องห้ามให้แก่เจ้าเจ้าต้องการวิชาต้องห้ามแบบใดหรือท่านผู้เฒ่าเอ่ยขึ้นและถามหวังหลินตรงหน้าวิชาต้องห้ามนี้ทั้งหมดมันมีแหล่งกำเนิดจากวิชาเทพแทบทั้งสิ้นดังนั้นวิชาต้องห้ามแต่ละวิชานั้นมีพลังอำนาจแตกต่างกันไปอย่างมหาศาลแบ่งออกเป็นสามระดับได้แก่วิชาเทพระดับต่ำวิชาเทพระดับกลางและวิชาเทพระดับสูงซึ่งวิชาของหวังหลินนั้นส่วนมากเป็นวิชาพลังโจมตีซะส่วนใหญ่วิชาตั้งรับและป้องกันหลบหนีนั้นแทบไม่มีหวังหลินขบคิดเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยตอบออกไปว่าท่านอาจารย์คือศิษย์นั้นต้องการที่จะเรียนรู้วิชาเอาตัวรอดได้หรือไม่วิชาเอาตัวรอดหรือผู้เฒ่าเทียนหยุนเอิ้นกล่าวขานรับในขณะที่ได้ยินหวังหลินเอ่ยขึ้นเขามองหวังหลินตรงหน้าที่แฝงไปด้วยอารมณ์รอยยิ้มแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้าอยากได้วิชาเอาตัวรอดอย่างไรเล่าหวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยและไม่อาจคิดจะเลือกได้เอาละเอาละช่างมันเถอะแต่ข้าไม่มีวิชาเอาตัวรอดแบบนั้นหรอกแต่ข้าจะเปิดสุ่มวิชาให้เจ้าเลือกได้หนึ่งอย่างมาถึงขั้นนี้แล้วก็เหลือแต่โชคชะตาของเจ้าจะได้วิชาแบบใดออกมาและเจ้าก็ไม่อาจต่อว่าข้าได้ที่ข้านั้นมอบวิชาให้เจ้าไม่ดีจากนั้นผู้เฒ่าเทียนหยุนก็สร้างผนึกเปิดประตูวิชาต้องห้ามโลกเจ็ดสีในนั้นมีวิชาเทพต้องห้ามถึง สามพันหกร้อย กว่าวิชาถ้าเจ้าเข้าไปแล้วก็สามารถเลือกได้หนึ่งวิชาหวังหลินเข้าไปในนั้นผ่านประตูรุ้งเจ็ดสีมันหมุนผ่านไปอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดสถานที่หน้าแห่งนี้มันไร้ขอบเขตแต่มีตัวตนเป็นของผู้เฒ่าเทียนหยุนปรากฏเป็นวิชาเทพกว่า สามพันหกร้อย กว่าวิชาเป็นท่าอิริยาบถเป็นของผู้เฒ่าเทียนหยุนแตกต่างกันออกไปหวังหลินยืนครุ่นคิดและพยายามเดินเลือกสายตาสาดส่องไปมาชำเลืองมองหาจนมาสะดุดและหยุดนิ่งเห็นผู้เฒ่าเทียนหยุนอยู่ในท่าอิริยาบถหนึ่งซึ่งเป็นวิชาที่ดูน่าแปลกตาแปลกใจยิ่งนักผู้เฒ่ายื่นมือออกมาและสร้างเป็นผนึกกลไกเคลื่อนไหว สัญลักษณ์สีเงินเทาที่คาดเดาไม่ได้มันสร้างเป็นพลังปราณโลหะหลายสายปรากฏออกมาจากแขนของเขาเกิดเป็นพลังปราณโลหะสร้างวังวนยักษ์พายุวังวนที่หนึ่งวังวนที่สองวังวนที่สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปดถึงเก้ารอบไปอย่างง่ายดายพลังวังวนนี้ทำให้หวังหลินนั้นตกตะลึงมันมีพลังงานที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากวิชานี้มีชื่อเรียกว่าวิชาหลอมสวรรค์เก้าโคจรสัญลักษณ์รูปสีเงินเทานั้นกำลังปลดปล่อยแสงสว่างเจิดจ้ามันเป็นกลุ่มควันสีดำลอยคล้อยพุ่งออกมาเกิดเป็นวิชาต้องห้ามคือร่างมารอมตะดวงตาหวังหลินนั้นสว่างวาบเขาไม่ได้เร่งรีบที่จะคว้ามันในทันทีเขาพยายามตรวจสอบมันวิชาเทพหลายๆอย่างด้วยความสงบนิ่งในที่สุดหวังหลินก็เริ่มเอะใจและพยายามสังเกตเห็นเทียนหยุนผู้เฒ่าเทียนหยุนนั้นชอบเจ็ดสีแต่ทว่าเก้าสีมันคือจุดสูงสุดของเขาแต่สีเทากันเล่ามันมาจากไหนหวังหลินพยายามมองภาพมายาต่างๆเห็นเทียนหยุน สามพันหกร้อย คนทั้งหนุ่มทั้งแก่ปะปนกันไปเขานั่งสังเกตอยู่ที่นี่มาหลายวันในที่สุดดวงตาเขาก็ยิ่งเจิดจ้าช่วงหลายวันผ่านมานี้เทียนหยุนคนอื่นก็ปกติอยู่ส่วนเทียนหยุนชุดเทานั้นที่เขาเฝ้ามองอยู่มันไม่ได้ขยับไปไหนราวกับว่ามันถูกหยุดเวลาเอาไว้ที่ผิดปกติไปหวังหลินจึงจงใจคิดที่จะโจมตีภาพมายาเทียนหยุนชุดเทานี้เขาสร้างผนึกกฎเกณฑ์สีส้มมันขึ้นมาปรากฏมันอยู่ในฝ่ามือและกลายเป็นกลุ่มควันสีดำหวังหลินกระแทกผนึกสีดำนี้ส่งมันลอยเข้าหาเทียนหยุนชุดเทาในทันทีนี่นับเป็นครั้งแรกที่หวังหลินโจมตีตั้งแต่เข้ามาที่นี่แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผลเทียนหยุนชุดเทาจู่ๆมันก็หายว่าไปในผนึกกฎเกณฑ์ซึ่งมันทำให้หวังหลินตกตะลึงเป็นอย่างมากเขาไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยแต่หายไปอย่างไร้ร่องรอยหวังหลินพยายามตามหาอยู่นานโดยใช้สัมผัสวิญญาณกระจายออกไปแต่มันก็ไม่สามารถตรวจพบได้ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานสักเท่าไหร่แล้วหลังจากที่หวังหลินหยุดตามหาแต่กลับเป็นว่าเทียนหยุนชุดเทานั้นปรากฏตัวอยู่ท่านั่งดอกบัวห่างจากเขาไปเพียง หนึ่งพัน ฟุตเท่านั้นเอง จากนั้นหวังหลินก็ฟาดกระบี่สวรรค์และดาบเสี้ยวจันทราพุ่งออกไปโจมตีอีกครั้งจนทำให้เกิดเสียงดังสนั่นตุ้มตามแต่ก็ไม่เป็นผลทำให้เทียนหยุนร่างมายาชุดเทานั้นเกิดอารมณ์โมโหอย่างเกรี้ยวกราดเทียนหยุนชุดเทาในชั่วขณะนั้นได้ปลดปล่อยจิตสังหารกระจายออกมาจิตสังหารนี้มันทรงพลังอย่างมากพริบตาเดียวกลิ่นอายนี้มันฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณทำให้เทียนหยุนคนอื่นๆทั้งหมดที่กำลังฝึกฝนวิชาอยู่นั้นต้องพลันหยุดชะงักมาช่วยกันหยุดห้ามปรามแต่ก็ไม่เป็นผลภายใต้การโจมตีของจิตมายาสังหารนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้เขาแข็งแกร่งมากกว่าร่างหลักของหวังหลินเองหลายเท่าตัวมากนักก่อนหน้านี้หวังหลินเองก็เชื่อว่าร่างหลักของเขานั้นมีจิตสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดไม่มีใครเทียบได้จนมาเจอร่างมายาเทียนหยุนชุดเทานี้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเจอมาคนที่อยู่ในนี้มีทั้งหมดเริ่มมารวมตัวกัน สามพันหกร้อย คนมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคือหวังหลินคือ สามพันหกร้อยหนึ่ง คนแต่จู่ๆในชั่วขณะนั้นเทียนหยุนชุดเทาก็ลืมตาขึ้นและตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่าพวกเจ้าอย่ามารังควานข้าทำให้สติหวังหลินเสียการควบคุมไปชั่วขณะจากนั้นเขาก็หายตัวไป อย่างไร้ร่องรอยอีกครั้งทำให้หวังหลินต้องล้มเลิกหยุดการตามหาบุคคลผู้นี้วันนี้หวังหลินเปลี่ยนใจและกลับไปเรียนรู้วิชาเทพเจ็ดสีอีกครั้งวิชาเจ็ดสีวิชานี้เขามองว่ามันเป็นวิชาที่ดีที่สุดที่นี่แล้วซึ่งผู้เฒ่าเทียนหยุนชุดขาวนั้นกำลังสอนเขาอยู่ในขณะที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาเรียนอยู่นั้นก็มีเสียงพายกระซิบดังออกมาว่าเจ้าเป็นศิษย์ของเทียนหยุนใช่ไหมหวังหลินตอบว่าใช่แล้วหันหลังกลับไปมองด้านหลังเทียนหยุนชุดเทาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและอยู่ห่างออกไปสิบฟุตคนที่สอนวิชาเจ็ดสีนั้นเป็นอันต้องยกเลิกไปจู่ๆเทียนหยุนชุดเทาได้เอ่ยขึ้นอีกว่าเจ้าเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงใครเป็นคนส่งเจ้ามาน้ำเสียงเอ่ยขึ้นด้วยความเย็นเฉียบหวังหลินก็ตอบแบบทันท่วงทีว่าข้ามาที่นี่เพื่อเลือกวิชาต้องห้ามวิชาต้องห้ามหรือเทียนหยุนชุดสีเทาเผยแววตาที่น่ารังเกียจเมื่อได้ยินชื่อวิชาต้องห้ามหายากยิ่งนักที่จะมีคนหลุดเข้ามาที่นี่เจ้าเป็นหนึ่งในนั้นมันอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับข้าดวงตาหวังหลินพลันสว่างขึ้นเมื่อได้ยินเสียงที่เทียนหยุนชุดเทาเอ่ยและหวังหลินก็ถามตอบออกไปว่าท่านผู้อาวุโสท่านคือสิ่งที่ได้คือเสียงที่เงียบกริบไม่มีเสียงตอบรับทุกอย่างนิ่งเงียบไปสักครู่หนึ่งจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าเจ้าจงแสดงเขตแดนของเจ้าออกมาหวังหลินขมวดคิ้วทำท่าลุกลี้ลุกรนจากนั้นหวังหลินก็ปล่อยม้วนคัมภีร์เขตแดนแห่งชีวิตและความตายออกมาเทียนหยุนชุดเทาเห็นทันใดนั้นดวงตาก็พลันส่องสว่างขึ้นและก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้าจงใช้มันโจมตีข้าหวังหลินมองไปที่เทียนหยุนชุดเทาและก็เอ่ยขึ้นว่าวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ชีวิตและความตายโจมตีกลุ่มควันสีเทาหลายเส้นเกิดเป็นมังกรสีดำพุ่งเข้าใส่เทียนหยุนชุดเทาดวงตาของเทียนหยุนชุดเทาเรืองแสงเขามองผ่านทะลุอากาศในดวงตาของหวังหลินกับมังกรนั้นกำลังพุ่งเข้าหาเทียนหยุนชุดเทาจู่ๆมันก็ได้แตกสลายตรงเบื้องหน้าของเขาอย่างเงียบงันเขตแดนแห่งชีวิตและความตายหรือนี่คงเป็นเหตุผลที่เทียนหยุนเขาปล่อยให้เจ้าเข้ามาในสถานที่แห่งนี้สินะเพื่อที่จะได้รับศาสตร์สังหารเทพของข้าเป็นแน่แท้เขาคงมองเจ้าออกอย่างทะลุปุโปร่งแล้ววิชานี้มันเข้ากันได้ดีกับเขตแดนแห่งชีวิตและความตายของเจ้าหากเจ้าจะใช้วิชานี้เจ้าต้องสัญญากับข้าอย่างหนึ่งหวังหลินนิ่งเงียบขบคิดไปชั่วขณะท่านกล่าวมาได้เลยเมื่อเจ้าใช้วิชาศาสตร์สังหารเทพเมื่อใดเจ้าต้องไม่ปล่อยให้ศัตรูผู้นั้นมีชีวิตรอดเป็นเด็ดขาดหวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าข้าจะไม่เรียนพร้อมกับหันหลังจะเดินจากไปแต่จู่ๆทันใดนั้นเองเทียนหยุนชุดเทาก็โบกสะบัดกลุ่มควันสีเทานั้นก็ได้พุ่งเข้าหาตัวหวังหลินจนเกิดเสียงดังตุ้มจากนั้นหวังหลินก็ได้หันหลังกลับมาในทันทีแล้วจ้องตาเทียนหยุนด้วยความสงบนิ่งเขาถูกบังคับจำใจให้ต้องเรียนวิชานี้ในขณะเดียวกันนั้นแสงสีเทาเส้นนั้นมันก็ได้พุ่งกลับออกมาจากกลุ่มควันไปหาเทียนหยุนชุดเทาจนเกิดเป็นผนึกอันซับซ้อนเทียนหยุนชุดเทาก็ได้เอ่ยขึ้นว่าผนึกนี้สร้างขึ้นมาจากศาสตร์สังหารเทพเอาชีวิตมาโคจรสร้างเป็นผนึกยิ่งฆ่าฟันศัตรูมากเท่าไหร่ผนึกป้องกันความแข็งแกร่งก็มากขึ้นเท่านั้นเจ้าไม่อยากเรียนวิชานี้หรือเทียนหยุนชุดเทาเอ่ยถามหวังหลินหวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยไปชั่วขณะก่อนจะถามออกไปว่าทำไมข้าต้องเรียนมันด้วยเจ้าคือคนสุดท้ายคนที่หกที่ข้าจะสอนแล้วข้าจะไม่รับใครอีกข้าได้ทำสัญญากับเทียนหยุนเอาไว้แล้วเพราะข้าไม่ชอบเลขเจ็ดแล้วท่านล่ะเกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์ของข้าหวังหลินเอ่ยถามเทียนหยุนชุดเทา เขามองหวังหลินด้วยความเยือกเย็น แล้วไม่ได้โต้ตอบอะไร จากนั้นเขาโบกสะบัดเกิดกลุ่มควันสีเทา ให้มันกลายมาเป็นหินหยกก้อนหนึ่ง ให้หวังหลินเก็บไว้ จากนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หวังหลินเก็บมันขึ้นมา สัมผัสแล้วลูบคำ แต่จู่ๆโลกเจ็ดสี ก็เกิดการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปชั่วพริบตา หวังหลินเขากลับมาอยู่ในจุดเดิม นั่นคือยอดหอคอยภูเขาแห่งทวยเทพ แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า นี่คือศาสตร์สังหารเทพ เจ้าเยี่ยมมาก หวังหลิน